เลยกู
สวัสดีค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่งพี่น้องมามากินตำบักหุ่งใส่กรอกย่างเห็ดใหม่ๆสดๆมะเขือก็เก็บจากต้นสดๆพี่น้อง กวางตุ้งยายวันดีเฮ็ดผม <laughs> ยายวันดีเฮ็ดผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาละ
มาจัดการ
มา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 แซ่บๆน้ำกันจวดๆน้ำกันมือเลยขนมเส้นเนี่ย
จวดจวด เออจวดเลยมาเนี่ย
โอ้โหมีแต่กูอยากเอาให้กินเลยบาดเนี่ยบาดที่เป็นตาแซ่บแท้
มะเขือนี่มะเขือสดๆเลยนะคะคุณเขียว
สดๆจากสวน
เขือสดๆเลยนะ
ปลูกเองเลย ตั้งเกพี่
เขือ อ่ะ
หยิบกระดาษให้หน่อย
ได้นี่ไงอยู่ข้างๆเนี่ย
ตั้งเก อ๋อกระดาษโอ้เอากระดาษไฮโซให้ใช้อีก
เนี่ยวันดีของฉัน
อือหือนี่ของคุณเขียว
หิวพี่น้องเฮ็ดใส่กรอกแล้วก็พากันเฮ็ดผม
อือหือ
โอ้โห
เนี่ยวันดีนี่คัก
เดี๋ยวพี่บ้านก็เลยจัดตำบักหุ่งให้เลยเนี่ย
เนี่ยวัน
อืม
เป็นผู้รับใช้
รับใส่ไล่แมงวันใส่กรอกพร้อม
ไล่แมงวันใส่กรอกด้วยมื้อนี้
ใส่จุใจเลยยายวันดียายนั่นโมมา
ยังวัน
ยายวันดีใส่ยายไพวันจุใจเลย
ยายนั่นว่ามา เออยายนั่นบ่อยู่ยายนั่นมื้อนี้ลูกค้าหลาย
ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อือหืออือหืออร่อยจังเลยนะ
ใช่ป่ะ
อือหืออือหือ
ก็อะไร
ผักมะระเนี่ย
อืม
อือหือแล้ว
จากสวนสด
อืม
คนตายบุญยอดมาแล้วนะพี่น้องเนาะ
ๆ ใบมะระไงพี่มันก็ขมหน่อยๆนะ
เหรอ เอา
อร่อยป่ะมะเขือเจ้าแซ่บป่ะ
อือหืออือหือจับจังเข้าไปพี่น้อง
แซ่บเนาะแซ่บเวอร์วึ่ง อร่อย สองมือเลย
อืมกินเลย
กินสอมก็ว่าคือกินมือเนาะ
อืม
อืมแซ่บ
อืมผม
ขมใช่ไหมกินไม่เป็น
อืม
มันเป็นมันกินไม่เป็นเนี่ย
กินเนี่ย
มันกินนี่เลยเนี่ยเมื่อกี้ไม่เอาแตงกวาลงมาแตงกวาเล็กอะ แตงกวาน้อยอะเราไปซื้อกันนะวันเนี้ย
มะระมันก็ขมสิพี่เขียวโอ้พี่เขียวไปอยู่ไหนมาเนี่ยกินมะระไม่เป็นเนี่ย
อืม แกงจืดกินเป็นอยู่เด้
คนละอย่างกันนี่มันสดเนาะ
อืม อืมสด
อืม
แซ่บ
มะเขือเนี่ยสดๆจากไร่
แซ่บเนาะ
อืม
สดจากต้นเลย
กินอย่างแต่อันฝีมือยายนั่นมื้อนี้ยาย
โอ้โหมาอื่นนะหน่อยจะเปรี้ยวพอดีเนาะ
โอ้ดูดูดู
เออ
มันอื่นเปรี้ยวพอดี มันแซ่บ
ไป
กินทั้งวันแล้วนั่ง2 วันแล้วเนาะ
อืม
เมื่อวานก็ขนมจีนทั้งวัน
สองวัน อืม
อืมกินแล้วกินอย่างนี้แหละ ขณะนี้น้ำหนักยังขึ้นเลย
แซ่บไส้กรอกแซ่บแซ่บบ่น่าเชื่อเนาะ
แต่ไม่ได้
เฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้เลย
เฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้เลยบ่ต้องรอมื้ออื่นละ
เออว่ะทำไมมันกินได้เนาะ
ฮะ
มันเร็วเนาะ
มันตากแดดด้วยไงมันร้อน
เปรี้ยวเร็วเนาะเออคิดว่า
อือฮึ
คุ้มคุ้มไปวันคุ้ม
อือฮึ
ปัดแมลงวันไปนั่งปัดแมลงวัน2
ตากแดดด้วย
ชั่วโมง
เจ้าจะอะไรพี่
มีคน
ใส่กรอกเปรี้ยวเลย
จะได้บ่พี่รีบมาแกมบ่ใส่กรอก
หืม ว้าว นี่ก็เผ็ดละ
อือ
คอยว่างั้นแหละเด็ดมาสัก4-5 เม็ดปะ นะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องพริกก็อยู่ห่างๆเนี่ย นี่ไงพริกอยู่ตรงนี้เดินไม่นั่นอย่าหยิบเลย4-5
เออ
เม็ด พริกก็อยู่ข้างสวน
ที่หาไม่ กินได้ใช่ไหม
พริกไงไพวันทั้งนั้น นี่ สวนไงไพวัน
กวางตุ้ง
เขาเอิ้นหยังกวางตุ้ง
สดๆอือฮึ กวางตุ้งมาละ มันอยู่เมืองไทยเนาะไม่กินทุกอย่าง
โอ้ยมันเผ็ดไม่พอหรือไงวันนี้มันต้องเอาเผ็ดด้วย
กินกับไส้กรอกไหม
5 เม็ดพอเขียว
โอ้5 เม็ดพอ
อืมหืมอืม
ไอ้พี่น้องเบิ่งนั่นเนี่ยพริกสดๆจากสวน
อื ม สวนไงวันดี
แดง
อ่ะกินน้ำพริก
สวนไงวันดีพริกไงไพวัน เอาละตัว
ๆเนาะ ก็
เฮ็ดใส่กอคนใส่ก็มีปัดแมงวัน
ไหลแมงวันอยู่เบิดมือพี่น้องตาก
อืม
ไล่แมงวัน
ไส้กรอก
แต่ก่อนมันถึงเปรี้ยว
มันตากแดดนะมันได้แดด
แดดมันร้อนด้วยแดดมันร้อนด้วยนะ
อืม
ลองมึงเสร็จแล้วของคนมาตากก็เขียวเป็นยังแล้วค่ะวะ
อืมแต่มันอร่อยว่ะ
เนาะอร่อยมากเลย
อืม กินไม่เป็นเดี๋ยวจะกินอยู่
อร่อย เนี่ยแหละยาอย่างดีเลยนะ ยอดมะระเนี่ย
อืม
กินแต่กรอบ
กินแรกๆมันจะขมนะพี่แล้วกินไปเรื่อยๆมันจะอร่อย
นะอืมไปละลายในปาก
จะบอกอีสานก็ว่าหลังให้จะกรอกอีสานอยู่เนาะ
อือฮึ จ้ะ
เขียวเขามีข้าวเหนียวมาให้ด้วยใช่ไหม
อืมมันอยู่ในนั้นเหรอ
เขามีข้าวเหนียวให้ด้วยนะ
เขาบ่ต้องใส่หยังครับมันเป็นสำเร็จเลย
อืม ใช่
อือ
ก็ง่ายดีนะ
แค่ว่าเรามาใส่เกลือ
อ๋อถ้ามันไม่นัวถ้าเราก็ใส่เกลือเพิ่ม
อืมให้มันนัว อืมใส่เกลือกับคนอให้
อือหือ
อือฮึอือฮึอือฮึ
มันนัว แล้วก็เหยาะน้ำมันหอย
อ่าฮะอ่าฮะ
ในของไอ้เขียวเขาไม่ค่อยมีเขียวมันแยกวุ้นเส้นก็คือวุ้นเส้นไงของเขียววุ้นเส้นกับวุ้นเส้นเข้ากับเขา
อ๋อสองอย่าง
ขอยเอาเขาก็วุ้นเส้นปนมั่วตัวกันหมดไง
อือฮึอือฮึ อืม
ไอ้เขียวเขาเข้าก็กะละมังหนึ่งเขาถึงมีสองกะละมังไง
บอก
อ่ะก็วันดีก็คือวันดี วันดีก็คือวันอย่างก็ได้
หายากเนาะ วันนี้ก็คือวันดี
นะ ไปเอาไอ้จิ้งซื้อผงน่ะมา
แซ่บเนาะตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ
แซ่บอืม
หนูว่าน่าทำไหมเนาะ
อืม
เฮ็ดแบบเขียวนี่แหละ
อืมง่ายเลย
อือฮึ ง่ายดีเนาะ
บ่ยุ่งยากเลย
อือฮะบ่ต้อง
ของข่อยนี่ยุ่งยากโขกกระเทียมปกปักปกปักกระเทียมอีก วู้
ปั่นอยู่มั้งเป็นไง
ข่อยถึงว่าไอ้เขียวเฮ็ดเร็วจังเลย แป๊บเดียวมันเสร็จแหละ
อืม
น้ำจวกจวก
แล้ว ใส่กี่ห่อสามเหรอ
ถาม2 กิโลก็ตีเป็นสามกิโลอ่ะ
2 กิโล 3ห่อ อือฮึ
อืมเพราะว่าข้าวอีก
ข้าวน้ำวุ้นเสร็จน้ำ
อือฮึ
เออหมูสามชั้นอีกใช่ปะ
มะเขือ มะเขือตอแหลยายวันดี
อืม
ให้พี่น้องเห็นไอ้ที่มันดีอยากขี่อวดตัว
อืม อืม ปูมะเขือได้กินพี่น้อง
อืม
มันเกิดไงมันดี
อืมมะเขือเปอกกับปลูกเอง
เอาเกือบเปาะมีกิโล
มันห่วงกินแล้วมันไม่ห่วงผมมาเลยเนี่ย
ไม่ห่วงแล้ว นี่ สองลูก
อืม
ครับ
<laughs> สองลูกก็ยังขี่อวดปันนี่
สาม
อือหือ
เออจ้ะจะได้หรือเปล่าไม่มา
จะกัดลูกแกหรือเปล่า
อันไหนเนี่ย
อืม
ไปกัดยังที่ไหนของบอกแกดอกกำลังดี
บอก
อืม
เรานึกว่าแก
อืมเห็นไหมเห็นไหม
อืมกำลังกินเลยเนาะ
อืม
ข่อยก็ไม่ได้นั่นเนาะ
เนี่ยวันนี้เราปลูกไว้เบิ่งพี่น้องเราบ่กินดอก
อืม
เวลามันเหลืองแล้วก็เก็บเด็ดถิ่มไปที่นั่น
อืม
อืมกรอบ
อืมเรือไหมยังอ่อนๆอยู่เลย
อืม
อ่อนๆอยู่เลย
กินก็ใส่กรอกก็แซ่บพริกกันเนี่ย อืมยังอ่อนเลย
อือฮึ
เจ้าก็หาว่าไปว่าของข่อยแก
ย่านย่านย่านกินกินไปมันเก็บมาแล้ว
อืม
อ่อนนั่นอ่อนๆมันดีแหละเนาะพี่น้องเนาะดีกว่ามันแก่
อืม
อืม อร่อย
สรุปแล้วกินมะเขือยังดีละ
อร่อย
อร่อย
น่าไส้กรอกฉันทอดไปอีกเมื่อกี้ นะ
ฮะ
เจ้าทอดน้อยเกิน
น้อยไม่น้อยหรอกพี่กินไปเถอะ งานบ่อิ่มละบาด
พอเราย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนมาทำนะอีกเนาะ
เอาไปจ้ะบอกล่วงหน้าจ้ะ
ทำไส้กรอกเออเดี๋ยวฉันบอกล่วงหน้าฉันหยุดวันไหนแล้วก็ไปเอาไอ้ติ้งก่อนเนี่ย
วันไหนวันไหนพี่เขียวว่างอือฮึ
ไปเอาเจ้าติ้งก่อน
เจ้าไปซื้อซองก่อน
เออวันไหนวันไหนวันไหนพี่เขียวว่าง
ไปซื้อของก่อนดีกว่า วันไหนไปซื้อของอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่า
ไปด้วยดิ
เดี๋ยววันนี้นี่ว่างตลอด
เนี่ยวันดีไม่ต้องว่าถึงวันเสาร์บ่ว่างมื้อเดียว
อืม
อ๋อต้องมีคนไปซื้อซองมาก่อน
โอ้ย
ให้เวนาพาไปอีก
อันนี้ลูกปลาก็ไปมาแล้ว
อืม
แต่มันง่ายจริงๆนะบ่ยุ่งยากนะ
ซื้อซองมาทิ้งไว้
บ่ยากเลยข่อยเห็นไอ้เขียวเฮ็ดข่อยยังว่ามันตกลกตกเล็กอย่างแล้วแล้ว
อืม
ซื้อซองมาแล้วก็นัดทำซื้อหมูนะ
มะเขือเจ้าก็เป็นตาหักแต่
ก็อืม
อืม
อืมครับ
ไอ้เขียวแทบบ่ใส่ผักชีเลย
เออ
ทำให้ฉันสัก10 กิโล
เขียวบ่มีแต่บ่มีผักชีใส่เลย
ทำง่ายด้วยถ้าแดดอย่างเงี้ยพี่เช็ด
มาแล้วเด็กน้อยมาแล้วเด็กน้อยเด็กเอาเดี๋ยวไปแล้วของนอกอะนึกว่าเด็กน้อยเดินมา
เผ็ดเผ็ดแล้วบาดนี้
อือหือ
แม่ไม่ค่อยเผ็ดนะตาม
มันพริกไทย
ข่อยยังกินเผ็ดแก้ม
อืม
อือหือ ส่วนนี้มันดีคนเดียวโหลดจัง
อือหือ
ไปเลย
เดี๋ยวมึงก็เป็นเหรอ
ไปเลย
อะไรกันวะ เดี๋ยวนี้ทำไม ข่อยคือเป็นคนอย่างงี้วะ กินบ่ค่อยเผ็ดวะขนมจีนเขายังมีอีกนะ
อือหือ
อบไส้กรอกไหม
พอแล้ว
อืม
พอแล้วไปอบวันหลัง
ข่อยว่าข่อยอยากจะกินเดี๋ยวมื้ออื่นพรุ่งนี้ทำให้นั่นดีกว่า อยากกินแผ่นเกี๊ยวทอด
ว่ะ
เฮ็ดกับน้ำจิ้ม
อ่ะฮะมือหลังแห่งสิแซ่บกว่านี้เพราะว่ามื้อนี้มือแรกเนาะใส่
อืม
อืออือ
กรอกเนาะ
อื่นอาจจะออกเปรี้ยวหน่อยเนาะ
เพิ่งจะ3 ชั่วโมงผ่านไปเฮ็ดใส่กรอกเนี่ย
อือ
กินแล้วแซ่บแล้ว
อืม ใช่ต้องอย่างนี้แหละนั่งพัดอีก
พออบมันก็บ่แตกเนาะ
เนาะ เดี๋ยวนี้บอกว่าเออลาบปากมันทุกวันอ่ะถ้าแม่มาอยู่ตรงนี้
ชอบสิแม่มาอยู่เนี่ย
อืม
วันดียังชอบเลย วันดีไม่เหงา
อืม
วันดีคนที่เหงา
อืม
ถ้าเรามามีมูมาสิเนี่ย
ป่านนี้จักอยู่ไสแล้ว
อืม ไปแล้วถ้ามีมูนี่อยู่ได้มดมือบ้านเนี่ย
คันบ่มีหมู่นี่ไปนั่งแอร์เย็นๆแล้วป่านนี้
ไปหาแอร์แล้วหากาแฟกินแล้ว
อืม
อือ
อือหืออร่อยอ่ะ
อ๋อครับ
อือหือ อือ
ฉันก็ว่าจะเอาปลามาก็ลืมเห็นปะ
ปลาอะไรพี่
ไปอีก
ปลา ปลาไอ้นั่นนะปลาแห้งนะ
ไม่ต้องแล้วไส้กรอกมีแล้ว
อืม
ถ้าหลายอย่างไม่อร่อยแค่นี้พอแล้วพี่แซ่บแล้ว
เออหลายอย่างไม่อร่อย
บ่
อือ
ไว้คราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าเขาจัดไปเนาะ
เอาหน่อยหน่อย
แต่ถ้าทำก็ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะ
อืมอืมอืมไม่ฉันแจ้งมาบอกล่วงหน้าฉันหยุดวันไหนอะไรเนี่ยอืม
อืม
ไปตรงยังไงตัวเองก็ไปออยไอติ้งไปซื้อผงมา
อืม วันนี้สามซองกี่กิโลหมู2 กิโล
อ๋อ ซองอะไรซองมันเหรอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ก็ขายเท่าไหร่
เพิ่นแซ่บพี่น้อง
ไม่ หมายถึงหมู2 กิโลอ่ะวันนี้มึงใส่สามซอง
สามซองอะ
ติดใจสิพากันเฮ็ดอีกละแซ่บ
ว่าจริงๆฉันจะใส่กิโลละซองแต่พอดีมันมีหนังหมูมีอะไรด้วยเพราะครั้งก่อนใส่
อ๋อ
กิโลกิโลซองหนึ่งมันจืด
กิโลหนึ่งซองหนึ่ง
อืมมันจืดไง
อืออืออือ
เพราะว่า เพราะเรามีหนังหมูต่างหากเออเรา
อือ
โอ้ยคือแสบแท้
มีไอ้ มันต่างหากไงใช่ปะ
เนาะแซ่บแห้งอือ
โอ้ย
มันต่างหากเนี่ยแล้วก็ข้าวอีกอะวุ้นเส้นอีกอะ
อือ อือ
มันก็ต้องแบบว่าต้องเพิ่มขึ้นไปอีกนั่น
อือ
อีกครึ่งซองอย่างเงี้ย
อือมะเขือตอแหลเจ้าคักเหรอ ครับ
คือก่อยแหละ
อือคือเจ้าของเลย
อืมตอนแรกคือของ
อือ
อืม
ก็ตอนแรกคือเจ้าของจะร้องจะร้อยคือนั่นมันดี
เอาล่ะพี่น้องแห้งเบาแห้งเยืองเดี๋ยวมันดี
อืม
อีหยังอีหยังยึงวะ
คลิปนี้ ยืนกับตัวพ่องขึ้นพ่องขึ้นที่แห้งถือกย่องคนมักย่องเนาะ
อ๋อ บ่ อืมอ๋ออ๋อเขาเอิ้น
บ่จักหอดยืงพี่น้อง
ยืงเนี่ยมันดียึง
เนี่ยก็เอิ้นว่าคนไทยโซเหลคนลาวโซเหล
<laughs>
แห้งเมาแห้งยืงไปหนาแห้งย่องเพิ่นแห้งยืงไปหนา
เออแมนแมนแมน
อืม
นี่มันดีขี่ยึงด้วย
โอเคเนาะพี่น้องนะคลิปนี้ก็ซ้ำเวลาพากินตำบักหุ่ง
เออ ว้ายเพชร
วันนี้เผ็ดแห้งหลาย
ดูที่น่ะไม่ชัวร์เขาดู ไฮไลท์สีผมอะไร
นี่ไง
มองไม่เห็น
โอ้ยังไม่ได้แกะหัว
เผ็ดสีผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้า
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คร
สวัสดีค่
ั
ั
บ
บ
ะ
ปิดเลยพี่เขียว
อืม